ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สนามบินจังหวัดตากนะครับ จะบินไปที่เขื่อนภูมิพลสำหรับวันนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะบินไปที่ สนามบิน เขื่อนภูมิพลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินในตัวเมืองจังหวัดตากก็บินตามแม่น้ำปิงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บินไปตามแม่น้ำปิงไปนะครับ สำหรับไฟนี้ บินชมธรรมชาติอันนี้ก็จะเป็น เป็น map นะครับ เป็น map วี เอฟ อาร์ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินตากนี่แหละครับ ก็จะบิน ตรงไปทางทิศตะวันตกเพื่อที่จะมาหาแม่น้ำปิงจากนั้นก็จะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามแม่น้ำปิงมาบินชมเขื่อนภูมิพลแล้วก็จะมา landing ที่ สนามบินเขื่อนภูมิพลตรงนี้นะครับ ก็ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับใช้เวลาสักสิบห้านาทีก็จะ น่าจะถึงนะครับ สำหรับ flight นี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของ การบินแล้ว เอ ที ซี ก่อนนะครับผมใส่วิทยุหูฟังเรียบร้อย ตาก Ground สวัสดีครับผม Hotel Sierra Tango November Alpha ครับ Ready for Taxi ครับ
Flight Design Hotel Sierra, Tango Hotel Alpha taxi to and hold short of runway two seven using taxiway. Contact tower on one one eight decimal eight when ready.
Roger ครับ Taxi short runway two seven ครับ Contact Tower one one eight decimal eight ครับ Thank you very much ขอบคุณครับ Taxi hold short runway สองเจ็ดนะครับ จอดไว้ที่รันเวย์สองเจ็ด ตาก Tower Hotel Sierra Tango November Alpha Ready for departure ครับ
Flight Design Hotel Sierra, Tango Hotel Alpha cleared for takeoff runway two seven straight out departure approved.
Clear for off runway two seven ครับผมขอบคุณครับ แล้วก็จะบินไปเรื่อยๆถึงแม่น้ำปิงนะครับ บินไปแม่น้ำปิง บรรยากาศของจังหวัดตากนะครับ สนามบินตากนะครับวันนี้ก็จะบินไปที่ เขื่อนภูมิพลนะครับบินไปทางทิศตะวันตกนะครับโอ้นี่จะเป็นทางหลวง ทางหลวงนะครับก็รถกำลังวิ่งควักไขว่กันอยู่บินไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพัน สองร้อย สามร้อย ฟีตนะครับ มุ่งตรงไปที่ แม่น้ำปิงนะครับจากนั้นเราก็จะเลียบลัดเลาะขึ้นไปที่เขื่อนภูมิพลนะครับ เลียบไปตามแม่น้ำปิงนะครับตอนนี้ แม่น้ำนี้ก็ไหลมาจากเขื่อนภูมิพลนะครับสำหรับแม่น้ำแม่น้ำเส้นนี้ก็ไหลมาจากเขื่อนภูมิพล ก็ชมดูบรรยากาศภูเขาครับด้านฝั่งขวามือเราจะเป็นภูเขานะครับ ซ้ายมือก็เป็นแม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิงแล้วก็เข้าลัดเลาะเข้าไปในที่เมืองเขตเมืองแล้วตอนนี้ แม่น้ำปิงมีสะพานนะครับมีวิวสองข้างทาง เป็นบรรยากาศของเขื่อนภูมิพลนะครับ บินเข้ามาที่เขื่อนนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าใหญ่นะครับเขื่อนภูมิพล เขื่อนที่ใหญ่มาก บรรยากาศเขื่อนภูมิพลนะครับตอนนี้ กลับแล้วนะครับ เลี้ยวกลับแล้วจะไปลงที่สนามบิน หน้าเขื่อนนะครับสนามบินเขื่อนภูมิพลนะครับ เราจะบินกลับแล้ว การไต่ระดับขึ้นไปมาทางด้านหน้าเขื่อนแล้วนะครับ สนามบินอยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นสนามบินด้านหน้าแล้วก็จะ เข้าไป บินตัดสนามบินแล้วก็ไป เรียกดาววินนะครับรันเวย์ของสนามบินนะครับ ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ ยาวอยู่เช่นยาวเหมือนกัน สนามบินนี้ Final แล้วครับ Clear to land runway two three นะครับ ครับที่สนามบินเขื่อนภูมิพลนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับ